โอเค คลิปนี้นะครับเราซื้อของอาหารต่างๆมานะครับจะมาติวให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่หัดลดพุงนะครับซื้อของเข้าบ้านต้องซื้ออะไรบ้างนะครับมีอุปกรณ์ทำอาหารต้องทำอาหารหรือเปล่า หรือจะซื้อแหล่งโปรตีนจากไหนบ้างเดี๋ยววันนี้นะครับซื้อมาให้หมดนี้แล้วแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายเทคนิคต่างๆกันนะครับทิปต่างๆประมาณ 10 กว่าข้อนะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดลดพุงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทุกคนเรามาเริ่มกันกับหมวดหมู่แรกก่อนนะจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าในเชิงของการซื้อของเข้าบ้านเนี่ยนะครับหมวดหมู่ที่ 1 คือโปรตีนทำไมโปรตีนมันถึงสำคัญสำหรับคนลดความอ้วนรู้ไหมครับเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันทำให้เราอิ่มได้นะครับแล้วโปรตีนเนี่ยมันช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อได้ และที่สำคัญเลยนะโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารที่อ้วนยากสุดเอาง่ายคือมันมีค่า TEF นะครับคือมัน burn เยอะกินเข้าไปเนี่ยต้องใช้พลังงานในการ burn โปรตีนค่อนข้างสูงทำให้โปรตีนเนี่ยเป็น number one นะครับแหล่งอาหารสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนจำไว้นะครับก็จะรู้กันอยู่ว่ามันมีอกไก่ใช่ไหมครับทูน่าอะไรพวกนี้ที่เป็นแบบพวกเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน อันนี้คงไม่ต้องซื้อมาให้ดูนะครับน่าจะเห็นภาพง่ายๆนะครับเรามาดู option อื่นๆกันดีกว่าที่เราแนะนำนะครับนี่เลยนี่ไข่ขาว pasteurized เนี่ยเป็น option โปรตีนที่พี่ฟ้าแนะนำว่านอกจากเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับก็จะมีไข่ขาว pasteurized นะครับซึ่งอันเนี้ยถามว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะเอาไปสมมติเราจะกินไข่เจียวใช่ไหมนะครับแล้วก็เอาอันเนี้ยนะครับมาสมมติใส่ลงไปเลยครึ่งขวดนะครับแล้วก็อันนี้คือโปรตีนเยอะมากนะใส่ไปครึ่งขวดแล้วก็ใส่ไข่ปกติลงไป1ฟองนะครับเราก็จะได้ไข่เจียวที่แบบ mega protein ไข่เจียวโปรตีนสูงนะครับแล้วไม่มีไขมันเลยนะครับอันนี้ดีมากนะครับทีนี้อีกแหล่งโปรตีนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่ต้องพูดถึงนะครับพี่ก็แนะนำเป็นพวกโปรตีนผง soy protein whey protein casein นะครับรสอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ลองซื้อมากินดูนะครับว่าปกติวานิลาเนี่ยเป็น basic สุดนะครับจะเป็นอย่างนี้เทคนิคคือเอามากินก่อนกินข้าวนะครับก็คือชงกับน้ำเย็นน้ำธรรมดาแล้วก็กินก่อนกินข้าวอย่างถุงนึงเนี่ยนะครับโปรตีนก็ประมาณ 20 กว่ากรัม step ที่2เนี่ยเป็น nutrient dense นะครับชื่อตามตัวของมันเลยคือแน่นไปด้วยสารอาหาร เราต้องอธิบายก่อนว่าทำไมอาหารประเภท nutrient dense เนี่ยมันถึงสำคัญสำหรับคนลดความอ้วนใช่ไหมเรานึกภาพดูพลังงานเนี่ยนะครับในอาหารนี่มีพลังงาน แต่อาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันมีพลังงานไม่เท่ากันครับซึ่งอาหารประเภท nutrient dense เนี่ยคือปริมาณมันเยอะแต่พลังงานมันน้อย มันหมายความว่าเรากินได้เยอะขึ้นมันอิ่มนะครับและที่สำคัญมันมีวิตามินแร่ธาตุเยอะมากนะครับพวกนี้ก็หนีไม่พ้นอะไรมาผักนะครับแล้วก็ผลไม้นั่นเอง ผักเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบบรอกโคลีนะครับพริกหยวกเป็นผักอะไรก็ได้นะครับแตงกวาแล้วแต่ที่เราชอบเลย น้องๆที่ลดความอ้วนอยู่บอกพี่ผมไม่ชอบกินผัก ถ้าไม่กินผักก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าแนะนำนะกินผักเถอะครับมันค่อนข้างทำให้การกินโภชนาการของเราเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับในแต่ละวัน แต่ถ้าไม่กินโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้มาว่ากันทีหลังนะครับแต่ตอนนี้ให้เราคิดก่อนว่าโอเคเราสะดวกกินอะไรบ้างอาจจะลองหาเมนูใหม่ๆนะครับผักชนิดอื่นๆที่เราไม่ได้เกลียดมันขนาดนั้นเอามาเริ่มกินก่อนนะครับพูดถึงผลไม้บ้างผลไม้เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยคนลดความอ้วนกินได้นะครับกล้วยเนี่ยกินได้นะครับเรากินผลไม้เนี่ยก็จะได้วิตามินแร่ธาตุแล้วก็มีแหล่งพลังงานที่ดีด้วยนะครับทีนี้ผลไม้มีข้อดีคือมันมีน้ำเยอะนะฮะเราก็ทำให้มันอิ่มได้ง่ายนะครับที่พี่ถ่ายเป็นคลิปมาก็จะมีแอปเปิลนะครับมีส้มมีกล้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับสังเกตดูจะเป็นผลไม้ที่ จบในลูกเดียวอย่างเงี้ยนะครับจบใน1 serving หนึ่งในผลไม้สุดยอดมันคือกีวีนะครับกีวีอาจจะแพงหน่อยนะลูกหนึ่ง 20-30 บาทนะครับเพราะว่ามันมีไฟเบอร์นะครับมีวิตามินเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมันเป็นแหล่งผลไม้ที่พกพาไปข้างนอกง่ายนะครับกล้วยกับกีวีเนี่ยเป็นของส่วนตัวที่พี่ชอบมากๆเลยพี่ก็เลยเลือกซื้อมา2อันนี้นะโอเคทีนี้มาต่อกันที่แหล่งไขมันดีนะครับไขมันดีเนี่ยมันมีหลายประเภทถ้าเป็นพูดถึงโอเมก้า 3 จากพืชเนี่ยนะครับก็จะมีแบบ flaxseed oil นะครับถั่ววอลนัทแมคคาเดเมียอะไรพวกนี้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูแล้วนะครับปัญหาคืออะไรไหมมันแพงนะครับ budget บางคนอาจจะไม่ถึงนะครับพี่ก็เลยแนะนำเป็นไอ้พวกนี้นี่ Fish Oil นะครับ Fish Oil เนี่ยเป็นแหล่งโอเมก้า 3 ที่เทียบราคาต่อเม็ดแล้วอ่ะมันถูกกว่านะครับมันถูกกว่าที่สำคัญเลยเนี่ยโอเมก้า 3 จากทะเลนะครับจากสัตว์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้ทำให้ร่างกายเอาไปใช้ได้ง่ายกว่านะครับก็คือเป็นDHA EPA ดังนั้นเนี่ยแนะนำนะครับเป็นอันนี้นะครับเป็นพวก Fish Oil ถามว่ากินตอนไหนดี Fish Oil สำหรับคนลดความอ้วนนะครับกินหลังอาหารนะครับกินหลังอาหารทีนี้เราต้องพูดถึงแหล่งแป้งด้วยใช่ไหมเราพูดถึงโปรตีนผักผลไม้ไปแล้วนะครับเราพูดถึงแหล่งแป้งนิดนึงแล้วกันนะแหล่งแป้งสำหรับคนลดไขมันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะกินอะไรก็ได้แหละนะครับแต่ว่าไหนๆจะกินแป้งทั้งทีกินแป้งที่มีโปรตีนด้วยก็น่าจะดีใช่ไหมครับพี่ก็เลยไปเลือกซื้อมาให้เป็นแหล่งพวกนี้นะครับอันนี้คือถั่วแดงเนี่ยแล้วก็ถั่วดำ นี่สำหรับพี่เองส่วนตัวนะครับกินแล้วมันอิ่มกว่ากินข้าวนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าอยากกินข้าวได้ไหมก็กินข้าวได้นะครับเลือกเอาที่ตามสะดวกแต่สำหรับใครที่อยากจะต้มนะครับแหล่งแป้งกินเองแบบจริงจังมากก็จะเป็นพวกนี้นะครับแหล่งแป้งกลุ่มที่2ที่แนะนำนะครับคือฟักทองฟักทองย่างฟักทองต้ม เลือกได้หมดเลยนะเอามาต้มเองก็ได้นะครับเทคนิคที่อยากจะให้นะคือสำหรับคนที่กำลังลดพุงใช่ไหมครับกินข้าวเนี่ยเราลองตัดข้าวออกครึ่งจานแล้วเอาฟักทองเนี่ยมาใส่นะครับประมาณ1ถ้วย ก็คือได้ความอิ่มเท่าเดิมถูกไหมแต่มันเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนพลังงานออกไปเนี่ยทำให้พลังงานโดยรวมมันน้อยลงนะครับเราจะลดพุงได้ง่ายขึ้นเอาง่ายๆนะครับทีนี้ไหนๆเราจะทำทริปอัปเดต 2021 ทั้งทีเนี่ยมันต้องมีอะไรที่คลิปเก่าๆเราไม่เคยมีนะครับมันจะมี product ใหม่ๆที่เนี่ยมันมาแล้วก็มันดีมากเลยนะครับอันนี้ พวกข้าว GI ต่ำนะครับคืออะไร GI ต่ำค่า glycemic index เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าความเร็วในการเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลก็คือเอาง่ายๆมันย่อยช้ากว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างดีสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่นะครับอันนี้ถ้าใครที่หุงข้าวกินเองเนี่ยนี่แนะนำตัวนี้นะครับแป้งที่พี่ชอบมากอีกอันหนึ่งเพราะมันสะดวกนะครับคือข้าวโอ๊ต instant oat นะจำไว้เป็นข้าวโอ๊ตสำเร็จรูปมันต่างกับข้าวโอ๊ตปกติยังไงรู้ไหมครับ มันละเอียดกว่าซึ่ง มันด้วยความที่พอมันเป็นผงละเอียดเนี่ย มันสามารถที่จะชงในน้ำเย็นได้ง่ายนะครับจะเควกเกอร์หรือจะเป็นแมกกาเรตก็ได้นะครับอร่อยทั้งคู่นะครับสามารถเอาชงในน้ำเย็นได้โอเคมาต่อกันที่หมวดหมู่ที่3นะครับคือหมวดหมู่เครื่องปรุงนะครับหรือที่เรียกว่า condiments ก็คือของที่มันเอามาปรุงรสนะครับที่มันทำให้การกินของเราเนี่ยลดความอ้วนของเราเนี่ยมันมีรสชาติมากขึ้นอร่อยมากขึ้นนะครับอันนี้ของทาคุมินะอันนี้ราคาไม่แพงนะครับซอสทงคัตสึก็คือซอสกินกับหมูทอดแต่รู้ไหมว่าเราเอามากินกับอกไก่เอามากินกับอะไรก็ได้ไข่ดาวก็กินกับอันนี้ได้นะครับ ซอสทงคัตสึอันนี้อย่างนี้ราคาแค่30กว่าบาทเองนะครับราคาโอเคมากอันนี้คือส่วนตัวพี่ฟ้าชอบ เคยกินมาม่าเผ็ดปะอันนี้คือซอสมาม่าเผ็ดนะครับแล้วก็อันนี้คือทาบาสโกสองเนี่ยคือสุดยอด <laughs> เหมือนพี่จะมีแต่ของเผ็ดๆเนาะ <laughs> ก็จะมีพริกแกง <laughs> พริกแกงเนี่ยเป็นซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์โอเมก้าสุดยอดแห่งเครื่องปรุงเลยเพราะมันซื้อแล้วมันเก็บไว้ได้นานนะครับเอามาหมักกับไก่หรือเอามาทำเป็นแบบผัดพริกแกงไก่อะไรพวกนี้ก็กินได้นะครับกับใส่กับหมูกับกุ้งอะไรได้หมดเลยนะครับอันนี้ราคาไม่แพงนะที่ถัดไปก็คือเป็นพวกน้ำสลัด น้ำสลัดเนี่ย พี่ขอคัดมาให้เลยแล้วกันเพราะว่าพี่กินสลัดเยอะแล้วก็พี่ต้องซื้อน้ำสลัดหลายยี่ห้อมากนะครับเอาที่เป็น winner จริงๆของปีนี้นะพี่จะให้เป็นของ QP นะครับสองอันนี้ สาเหตุที่พี่เลือกเป็น winner เนาะเพราะว่า1นะครับคือแคลอรี่มันไม่เยอะมากอย่าง Thousand Island ของ QP เนี่ยอันนี้เขาเป็นสูตรน้ำตาลต่ำไขมันต่ำนะครับเอามาจิ้มกินกับกุ้ง กินกับสลัดก็ได้เหมือนกันนะครับน้ำสลัดนี้โอเคทีนี้สังเกตดูพี่จะไม่เลือกอะไรที่แบบมันหวานๆนะครับสังเกตดูไม่มีน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มไก่ทอดอะไรเงี้ยหรือไม่มีอะไรที่น้ำเชื่อมเยอะๆหรือน้ำมันเยอะๆนะครับเพราะว่าพวกนั้นแหละจะเป็นตัวที่ส่งผลกระทบตอนนี้เลยคือคุณจะลดความอ้วนยากทาบาสโก้เนี่ยมันคือน้ำส้มสายชูนะครับกับพริกถูกไหมระหว่างอันเนี้ยกับซอสพริกที่เป็นซอสพริกหวานเนี่ยเลือกอันนี้ดินะครับเลือกอันนี้จะลดความอ้วนได้เร็วกว่าเพราะว่าพลังงานมันต่ำกว่านะครับพูดถึงความหวานนิดนึงก็ต้องมีอันนี้นะครับ อันนี้เป็นพวกแนวซูคราโลสกับสตีเวียนะครับอย่างยี่ห้อนี้เป็นอันนี้เป็นสตีเวียเป็น maltitol syrup นะครับแล้วก็ใส่สารสกัดจากหญ้าหวานเอาง่ายๆว่าเป็นพวกหวานเทียมที่มัน น้ำตาล 0% เอามากินกับอะไรได้บ้างกินกับกาแฟนะครับกินกับ ไก่ <laughs> น้ำจิ้มไก่ที่เราทำเองอ่ะเราก็เอาอันนี้ใส่ลงไปใช่ไหมชอบกินหวานนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็เอามากินกับหลายอย่างได้เลยนะครับ cooking spray นะครับ cooking spray เวลาเราทำกับข้าวเนี่ยสังเกตดูพี่ไม่ซื้อน้ำมันมาเลยทุกคนชอบถามว่าพี่ฟ้าครับใช้น้ำมันอะไรปรุงอาหารดีนะครับก็จริงๆน้ำมันต้องใช้คำนี้ใช้น้ำมันให้น้อยจะใช้น้ำมันอะไรก็ตามสมมติว่าเราใช้เยอะครับมันก็อ้วนหมดสมมตินะสมมตินี่เป็นกระทะเนี่ยวิธีใช้เป็นอย่างเงี้ย แค่นี้เองเห็นไหม แล้วมันก็เคลือบกระทะเข้าไปอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างสมมติเราจะผัดกะเพราใช่ป่ะเราต้องใส่น้ำมันเป็นช้อนนะครับมันแบบเป็นร้อยกว่าแคลเนี่ยนี่สินะครับช่วย save เวลาการ cardio ของเราเพราะว่ามันพลังงานมันแทบจะไม่ต้องคำนวณเลยเพราะมันเป็นแค่น้ำมันแค่แบบ1หยดเป็นต้นนะครับก็นี่นะครับ cooking spray หน้าตาเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ key message คือเราซื้อตามกำลังทรัพย์ของเรานะคือไม่ต้องซื้อตามพี่ทั้งหมดก็ได้นะครับพี่ก็เลือกมาหลายๆอย่างมันจะมีทั้งแบบที่มันราคาย่อมเยานะครับจับต้องได้หรือบางอันมันแพงไปก็ skip อันนั้นไปก่อนโอเคนะครับซื้อเท่าที่เรามีกำลังซื้อ do what you can นะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับวันนี้ขอปิดรายการสั้นๆจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมากที่ดูจบแล้วก็นะครับถ้าอยากสนับสนุนเราเนี่ยเรามี e-book ออกกำลังกายมี e-book โภชนาการเพียบเลยนะเลือกซื้อได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดรายการกันด้วยการเอาซอสเผ็ดของพี่ฟ้าเนี่ยไปให้เลขาพี่กิน
รู้อยู่แล้ว
อันนี้เราแสงว่า
นี่อันเดิมเลยนะเนี่ย หนูเคยกินแล้ว
ทำไมนะเคยกินแล้วไม่พี่กำลังทำสูตรพิเศษให้ช้อนมาเดี๋ยวกินด้วยกันมาอยู่ที่
นี่
Fitjunctions นะครับต้อง overcome ได้ทุกอย่างนะ
เคยกินแล้วเนี้ยเปรี้ยวๆ
เนี่ย ไม่ใช่
จริงเหรอ
เราจะกินอย่างนี้นี่หนึ่งแล้วก็นี่
อ่ะ อุ้ยทำไมอันนี้น้อยจัง อันนี้ของพี่ฟ้าแน่เลย
<laughs> เยอะหน่อย
แอะ
พี่เบิ้ลเลยอ่ะ
นี่
นี่นะครับตอนนี้เราถ่ายรายการกันเนี่ยเป็นช่วงเวลา อะไรกี่โมงบ่ายกว่าใช่ป่ะ
โอ้อินฟลายเต็มที่
กำลังจะง่วงพอดีเอ้าชนหน่อยแดกความแข็งแกร่ง
โอเค
3 2 1
เป็นไง
นี่ไม่มีอะไรเลย
พี่ฟ้าเป็นไงคะ
สะใจ ต้องโอเวอร์คัมความเผ็ดให้ได้มานี่เอาอีกช้อนหนึ่ง
อ้าว
ช้อนที่สอง
เดี๋ยวไหล ต้องเป็นตากล้องก่อนเลย หนูว่าพี่ฟ้าชอบแหละ
พี่ชอบยิ่งเผ็ดยิ่งดี
พี่แต่พี่ชอบ
ไม่พี่ไม่เคยท้องเสีย
นี่
ท้องเสียบ้านบึ้ม
ไปโอเวอร์คัมซะแล้ว พี่ฟ้าอยู่คอนโดนะคะ
อะไรนะ
พี่ฟ้าบอกวันบึ้มไม่ได้พี่ฟ้าอยู่คอนโด
ชีวิตต้องอย่างนี้ปิดแล้วนะ ปิดรายการนะ3 2 1ไปแล้วครับ อะไร
แอบถ่าย
อะไรไม่เผ็ด
อ๋อมันเป็นทริคต้องมากินผลไม้เพราะว่ามันเผ็ด
อะไรมันอร่อยมันได้มีวิตามิน
<laughs> นี่ซื้อดูสตา
อ๋อเผ็ดคืออะไรเผ็ดมันเป็นแค่ความเจ็บปวดหนึ่งของชีวิตในโลกที่โหดร้ายทารุณเต็มไปด้วยความทรมานเนี่ยความเผ็ดมันเป็นแค่เรื่องเล็ก
ตาแดง ตาใส
โอ้ตื่นเลยอะ